เปรียบเทียบความแรงนะครับกับปืนฉีด เอส ที อาร์ กับปืนสีดำที่ขายในท้องตลาดทั่วไปนะครับอ่ะตัวถูกลองก่อนเลยฮะ ขวดไม่มีการขยับเลยนะครับพอครับ อ่าต่อไปตัว เอส ที อาร์ นะครับตัวแรง ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงของ เอส ที อาร์ นะครับกับตัวที่แรงที่สุดในท้องตลาดนะครับพร้อมกับของแถมตามภาพเอาไปให้หมดเลยนะครับกับราคาเปิดตัวสุดพิเศษปืนตัวนี้จะมีความพิเศษกว่ายี่ห้ออื่นทั่วไปนะครับ Power Max หนึ่งขีดสี่สิบ เมตรนะครับนอกจากมอเตอร์ไม่ลดเกรดคุณภาพดีแล้วนะครับมอเตอร์ของเขายังสามารถดูดน้ำด้วยใช้สายยางด้วยความยาวได้ถึงสี่สิบเมตรนะครับผมใช้รดน้ำต้นไม้รดน้ำสวนได้หมดเลยนะฮะหรือว่าล้างรถ นะครับผมเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราจะมีรีวิวให้ดูนะครับ อุปกรณ์ในชุดนะครับพอเปิดกล่องมาก็จะมีกล่องพลาสติกแถมให้นะครับตัวเครื่องแกนต่อกระป๋องพ่นโฟมแบตเตอรี่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าโวลต์ก้อนใหญ่แถมให้สองก้อนเลยนะครับสลับกันใช้พร้อมหัวพ่นสีแดงเป็นหัวตรงสีขาวเป็นหัวกระจายแท่นชาร์จมีให้หมดเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสายดูดนะครับผมและสินค้า เอส ที อาร์ ของเรานะครับมีประกันให้หกเดือน และเป็นยี่ห้อเดียวนะครับที่ก่อนจัดส่งจะมีการ คิว ซี ทดสอบสินค้าให้นะครับฉะนั้นคุณลูกค้าจัดซื้อกับทางร้านเราไม่ต้องกลัวว่าของจะมีปัญหานะครับเราจะทดสอบก่อนส่งให้นะครับลองดูรีวิวการใช้งานเลยครับ ปืนตัวนี้สามารถพ่นโฟมล้างรถได้นะครับโดยการเอากระปุกไปสวมนะครับผม ถ้าคุณลูกค้าจะฉีดน้ำเปล่านะครับแค่เอากระปุกออก นะฮะ แล้วก็เอา หัวต่อใส่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นน้ำเปล่าแล้ว เครื่องถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับไม่แพ้ตัวไฟฟ้าเลยเดี๋ยวลองฉีดคราบสกปรกตามพื้นนะครับดูความแรงของปืนฉีดตัวนี้ ทดสอบรดน้ำต้นไม้นะครับผมกับการใช้สายยางยาวสี่สิบเมตรนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดู มอเตอร์ตัวนี้แรงดูดเขาถือว่าใช้ได้มากเลยนะครับเอาไว้รดน้ำต้นไม้หรือดูดน้ำจากถังนะครับผม เนี่ยนะฮะ โอเคครับก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้ครับขอบคุณครับ